อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนาคุณใดหรือว่าสบายดีตกตกตันนะครับ เอฟ ซี เอานะครับวันนี้ก็อยู่ที่ทุ่งนาคือเราไปหาปลาครับลงเบิ้งปลาก่อนนะครับผม เอฟ ซี นะ เบิ้งปลานี่สวิงเฮานะครับผม ว่ามีปลาพอได้ มกยังดูโบนะครับ อ่ามื้อเช้าเบิ้งมาเบิ้งแล้วมื้อเช้านี่บ่มีปลานะครับผมเนื่องจากว่านะครับ อ่าปลายังไม่ทันลงนะครับผมมัน มันจะลงต้องเป็นช่วงที่แดดๆนะ เอฟ ซี นะถ้ามีแดดปลามันสิลงนะครับผม อ่านี่มันยังตกอยู่ฝนปลาก็ยังมันทันลงลีเฮานะครับลงสวิงเฮานะครับผม เอฟ ซี นะ แต่ก็ไปเบิ่งก่อนครับผมเพื่อความมั่นใจนะครับ อ่าถ้าว่าแดดร้อนนี่ปลานี่ลง อุตสาห์แท้นะครับผม เอฟ ซี เดี๋ยว มันนี่ก็ ฝนก็ตกทำๆเลยนะเวลาก็ประมาณ บ่ายโมงครึ่งนะครับบ่ายโมงครึ่งวันนี้นะครับผมบ่ายโมงครึ่ง ผมก็ฝนก็ได้รินอยู่นะครับผม เอฟ ซี หลังจากที่จัดเต็มจัดหนักเมื่อวาน เมื่อก่อนสองวัน อืมดูสวิงเรา เพื่อว่าจะมีปลา ลง นะ เอฟ ซี นะ นนมีเป็ดด้วยข้างห้วยมีเป็ดด้วย ไอ้มีมาทำไมไอ้มี โอ้ไอ้มีมาก่อกวน ไอ้หมี ดูหอยที่ดูครับผมหอย นี่คือหอยจากไหหน้านะครับผมนี่ ตรงไว้ตรงไว้บอกให้มันแพร่กระจาย ใช่ล่ะ หอยหอยหอย คือดำดำ คือสีดำดำปลาบอกอย่าง โอ้ยหอย โอ้ปลาลูกคอกครับ ลูกปลาช่อน อืม ลูกปลาช่อนลูกปลาช่อน เดี๋ยวจะกลับขึ้นเรือขบวนเลยนะเรือขบวนเอา มันจะมีลูกปลาช่อนนะครับมัน ลูกปลาคอนี่เสียบเสียบมกนี่ นี่ นี่ลูกปลาคอนี่ ครับ เดี๋ยวเลือกหอยออกนะครับ ไปไปเบิกต่อ เบิกอีกหนึ่งที่นะหนึ่งที่ของนู้น มีมีปลาหรือเปล่าเอ้ย บ่คือหรือบังทรง ไม่คือบังทรง ไหน โว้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  โว้โว้ โอ้โหโหโหอีกทีเนาะ ไหนล่ะ ไหน โอ้ ลูกปลาเข็งนะครับผมปลาเข็ง อืม ปลาเข็งปลาเข็ง มีเต้าพร้อมเต้าน้อยพร้อม เอาเข้าไป ปูน้ำเต้าน้ำ มีปูปูแดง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  เออเฮ้ย กายทำ นะฮ่าฮ่า เดี๋ยวนะเอาเด้อ โอ้ปลาเข็งน้อย โอเค อืม อืมอืม อืม อืมคอเจาะมาบุดิ ปัดโซ่ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอให้มันเด็ดๆก่อนเลยนะ ถ้าเด็ดนี่ก็ลงมาเยอะนี่แหละปลา เดี๋ยวมันมีปลาเยอะตัวไปเลือกเอาครับมีปลา เข็งปลาขาวแล้วก็ลูกปลาข้อนะครับผม ตัวเสียบนะอีกทีนะ อ่ะมีเตาพร้อม เตาหน้าก็มี เบิกเหล็กก่อน หาเหล็กก่อน เออ เหล็กก็ไม่มีอีกเอาไป ไปไกล ขอบคุณเงาเงาแทน อ่าตัวเนาะ งามงามเป็นยัง เนาะ ปลาลูกคอกพี่น้องไว้บ่น่ะ อู้ทางเจ้อู้ครับ โอเคครับรอครับสวัสดีครับ